18. บแมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะสาวัตถิยังวิหารติเชตตะวเนอนาทปพินทิกาสาอาราเมตตระโคภะคะวะพิกวอมันเตศีภิกาโวติภะทันเตติเตพิกขุภะคะวะโตปัจจสสุภะคะวะยตตาโวจาเมตายภิกเวเจตยมุติยาเสวิตายาาวิตายภะหหรีกตายา ยานีกตายวะทุกตายออนุทิตายอปริจิตายสุสมารธายาเอกาทศนิสังสารปติกังฆากตเมเอกาทศะสุข้างสุปฏิสุข้างปฏิปุชตินาปาปะกังสุปินังปัสติมโนสานังปิโยโหติอามโนสานังปิโยโหติเทวตารันตินาสาอคิวาวิสังวาสทั้งวากรมติตุวตังจิตังสมาธิยติ มุขาวันโนวิปัสสิทธิอาศมุลหะกการังกโรติอุตาลิงอปติวิชนโตพัมหามารุกุปะโคหติเมตายยปิกเวเจตุเอมุติยาเสวิตายาพาวิตายาภูริกตายายานิกตายาวัตถุกตายาอณุทิตายาปริจิตายาสุสาวรัายาอิเมเอกาตสานิสังสาปติกังคาอธิยนุทิโสภรนาเมตตาเจโตยมุติอธิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตยมุติ กติทิสาพรนนาเมตตาเจโตมุติกติหะกเรหิอนุทิโสพรนนาเมตตาเจโตมุติกติหะกเรหิโอทิโสพรนนาเมตตาเจโตมุติกติหะกเรหิทิสาพรนนาเมตตาเจโตมุติปัญจหะกเรหิอนุทิโสพรนนาเมตตาเจโตมุติสัตหะกเรหิโอทิโสพรนนาเมตตาเจโตมุติทัสสหะกเรหิทิสาพรนนาเมตตาเจโตมุติ กตามัยหิปัญจะห้ากเรหิโนทิโสภะนาเมตตาเจโตอิมุติ สัเพสัตตาเวลาพยาปัชานิคะสุขิอัตตานังปัญหารันตุสัเพปานาเวลาพยาปชานิคะสุขิอัตตานังปัิหารันตุสัเพปุตาเวลาพยาปัชานิคะสุขิอัตตานังปัิหารันตุสัเพปุขดาเวลาอพยาปัชานิคะสุขิอัตตานังปนิหารันตุสัเพอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชานิคะสุขิอัตตานังปนิหารันตุเต หิมหิปัญจะห้าการิเหนโอทิโสพัฒนาเมตตาเจตัวอโมติกาตเมหิสัตตาห้าการหนโอทิโสพัฒนาเมตตาเจตัวอโมติสัเพอิทิโยเวลาพยาปัจชานิกาสุขียตานังปัญหาดันโตสัเพปุริสาเวลาพระยาปัจชานิกาสุขียตานังปัญหาดันโตสัเพอริยาเวลาพยาปัญชาณิกาสุขียตานังปัญหาดันโต สัพเพอนาริยาเวลาพยาปัชานิคาสุกีอัตานังปัิหารันตุสัพเพเทวาเวลาพยาปัชานิคาสุกีอัตานังปัิหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาพยาปัชานิคาสุกีอัตานังปัิหารันตุสัพเพวินิปริกาเวลาพยาปัชานิคาสุกีอัตานังปัิหารันตุเตอิเมหิสตหะการหิโอทิโสระณาเมตตาเจโตเอมุติการตาเมหิสัตหะการหิทิสาระณาเมตตาเจโตเอมุติ สเพปัจิมายติสายาสตาเวลาพระยาปัจจานิคสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปัจจิมาญติสายาสตาเวลาพะยาปัจจานิคสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตารายติสายาสตาเวลาพระยาปัจจานิคสุขีอัตานังปริหารันตุสเพทกินายติสายาสตาเวลาพระยาปัจจานิคสุขีอัตานังปริหารันตุ สเปรติมายะอนริสายาสัตตาเวลาพยาปัญญานิ้าสุขียาตานังปริหารันตุสเปัปชิมายะอนริซายา

ปานาเวลาพยาปัญญานิคาสุขีอัตตา낭ปริหารันตุสัพเพปฏิมาญาสัพเพปชิมายะทิสายะอานาปานาเวลาพยาปัญญานิคาสุขีอัตตา낭ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีตานังปริหาดันตุสัพเพีรักินายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีตานังปริหาดันตุสัพเพีปฏิมายาอนุริสายาปานาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีตานังปริหาดันตุสัพเพปัจฏิมายาอนุริสายาปานาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีตานังปริหาดันตุสัพเพอุตตรายาอนุริสายา ปานาเวลาพยาบจานีกาสุขียตานังปริหาดันตุสเพทกินายะอนุริสายปานาเวลาพยาบจานีกาสุขียตานังปรญหาดันตุสเพหิมายะริสายปานาเวลาพยาบจานิกาสุขียตานังปริหาดันตุสเพโปาิมายะ ติสายาปาณาเวลาพยาปัญชานิกาสุขียตานงปัญหาดันตุสเพบุรติมายติสายาภูตาเวลาพยาปัญชานิกาสุขียตานงปัญหาดันตุสเพปัสิมายติสายาภูตาเวลาพยาปัญชานิกาสุขียตานงปัญหาดันตุสเพอุตรายติสายาภูตาเวลา ภะยาปชานิกาสุขียตานังปริหารันตุสเพตกินายติสซาภูตาเวลาภะยาปชานิกาสุขียตานังปญหารันตุสัเพวรติมายะอนุทิสซายภูตาเวลาภะยาปชานิกาสุขียตานังปัิหารันตุสัเพปัจฉิมายะอนุติสซาภูตาเวลาภะยาปชานิกาสุขียตานังปัญหารันตุสเพอุตตรายาอนุยตาาปนิาสุซายา ภูตาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพโอปาลิมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบรติมายาทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปสิมายาทิสายาปุคลาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิส่ายาปุขลาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตตานังบริหารตุสัพเพทักินายาทิส่ายาปุขลาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตตานังบริหารตุสัพเพบรติมายาอนุทิส่ายาปุขลาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตตานังบริหารตุสัพเพบรติมายาอนุทิส่ายา ปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตาลังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุริสัยปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตาลังปริหารันตุสเพตกินายะอนุริสัยปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตาลังปริหารันตุสเพเหตีมายะทิสัยปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตาลังปริหารันตุสเพอุปาลิมายะทิสัยปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายติส่าญาอาตตาภาวะปริยาปนาเวลาปุริยาปชานิคสุขีอัตานังปริยาลันตุสัพเพปัจิิมายติส่าญาอาตตาภาวะปริยาปนาเวลาปุริยาปชานิคสุขีอัตานังปริยาลันตุสัพเพอุตตรายติส่าญาอาตตาภาวะปริยาปนาเวลาปุริยาปชานิคสุขีอัตานังปริยาลันตุสัพเพทกินายติส่าญาอาตตาภาวะปริยาปนาเวลาปุริยาปชานิคสุขีอัตานังปริยาลันตุ สัพเวรติมายาอนุริสตายาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปัญาปัญชานิคสุขียาตานังปัิหารันตุสัพเวรติมายาอนุริสตายาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปัญาปัญชานิคสุขียาตานังปัิหารันตุสัพเพอุตรายาอนุริสตายาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภญญาปัญชานิคสุขียาตานังปัิหารลั่นตุสภทากินายอนุริสตายาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภญญาปัญชานิคสุขียาตานังปัิหารันตุสัพเพหติมายาทิสายาอัตตา ภาวะปัิยาปนาเวลาปยาปัจจานิกาสุขียตานังปริหารัโตัวสับเพลปริมายาติสายาอัตตภาวะปรญยาปนาเวลาพยาปัจจานิกาสุขียตานังปริหารัโตสับาวรติมายาทิซายา อิทิโยเวลาพะยาปัชชานิคัสกี้อตานังปัิหารันตัวสภาปชิมายาทิสายาอิทิโยเวลาพะยาปัชชานิคัสกี้อตานังปัิหารันตัวสภาอุตตรายญาติสายาอิทิโยเวลาพะยาปัชชานิคัสกี้อตานังปัิหารันตัวสภาลักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาพระยาปัชชานิคัสกี้อตานังปัิหารันตัว สัพพาปฏิมาญานุติสัยาอิทิโยเวลาพยาปชานิคัสกี้อตานังปัญหาลันตัวสัพพาปัจจิมาญานุติสัยาอิทิโยเวลาพยาปชานิคัสกี้อตานังปัญหาลันตัวสัพพาอุตารายานุติสัยาอิทิโยเวลาพยาปชานิคัสกี้อตานังปัญหาลันตัว สภพลักขีนายาอนุทิสซายาอิทิโอเวลาพะยาปัญญิกาสุขีอัตตานังปัญญาดันตุสัพภาเหติมายาทิสายาอิทิโอเวลาพะยาปัญญิกาสุขีอัตตานังปัญญาดันตุสัพภาอุปาริมายาทิสายาอิทิโอเวลาพะยาปัญญิกาสุขีอัตตานังปัญญาดันตุสัพเพปุริติมายาทิสายาปุริสาเวลาพะยาปัญญิกาสุขีอัตตานังปัญญาดันตุ สัพเพปัจจัยมายาฤิสายาภุริสาเวลาพื่อปัจญานิขาสุขีัตตานังปัญหาดันตุสัพเพอุตตรายาฤทิสายาภุริสาเวลาพื่อปัจญานิขาสุขีัตตานังปัญหาดันตุสัพเพดะกินายาฤทิสายาภุริสาเวลา อภัยยาปัจจานิคสุขีอัตตานัปริหารันตุสภพตกินายาติสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคสุขีอัตตานัปริหารันตุสภีบรติมายานุทิสายาปุริสาเวลาอภัยยาปัจจานิคสุขีอัตตานัปริหารันตุสภพปัจจิมายานุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคสุขีอัตตานัปริหารันตุ สัพเพอุตระยะอนุทิสายาปุริสาเวลาเพียบชานิคาสกี้อัตานันปะเนห์ดันตัวสพตะกินายะอนุทิสายาปุริสาเวลาเพียบชานิคาสกี้อัตานันปะนิห์ดันตั สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาเพียัจานิคัสกี้อัตตานังปริหาดันตุสัพเพโอวานิมายาทิสายาปุริสาเวลาอภพยาปัจญานิคัสกี้อัตตานังปริหาดันตุสัพเพวรติมายาทิสายาอริยาเวลาเพียัจานิคัสกี้อัตตานังปัิหาดันตุสัพเพปสิมายาทิสายา अलियाेला भया भजानिका सुखी हत्ता परहारो सफेद उतराय ठीसा अलिया भया पचानिका सुखी हत्ता परिहारन सफेदिय ठीषा अलिया वेला भया पचानिक सुखी हत् परन सफेद व्रतिमाय अनषा अलिया हेला भया पचानिका सुखी हत्ता परिहारन สัพเพปัจฉิมายานุริสัยาอริยาเวลาเพียจชานิคาสุขียตานังปัิหารันงตัสัพเพอุตรายญานุริสัยาอริยาเวลาเพียจชานิคาสุขียตานังปัิหารันงตั สัพเพเหตุทกิยาอนุริสายาอริยเวลาพระยาปัจจานิกาสุขีอัตตานํงปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายาอริยเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตตานํงปริหารันตุสัเพโอปานิมายาทิสายาอริยเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตตานํงปรญหารันตุสัเพปรติมายาทิสายาอนารยาเวลาพระยาปัจจานิกาสุขีอัตตานํงปริหารันตุสัเพปฏิมายาทิสายาอนารยาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตตานํงปริหารันตุ सफे उतारा या ढिसा या अनरिया वेलाफे तो या पछानी का सुखी अतान परे हलन या ढिसा या अनरिया वेलाफे या पछाने तो सफे ปุราติมาญานุทิสายอนาริยาเวลาพยาปจานิคาสุขียตานังปัิหาดันงตัสัพเพปฉิมาญานุทิสายอนาริยาเวลาพยาปจานิคาสุขียตานังปัิหาดันงตัสัพเพอุตตรายญอนุทิสายอนาริยาเวลาพยาปจานิคาสุขียตานังปัิหาดันงตัสัพเพตะกินายญอนุทิสาย อนัญยาเวลาพยาปชานิคสุขีอัตานังปัิหาดันตุสเพเหหิติมายาติสายาอนัิยาเวลาพยาปชานิคสุขีอัตานังปริหารันตุสเพลปาลิมายติสายาอนัญญาเวลาพยาปชานิคสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปรติมายติสายาเทวาเวลาพยาปชานิคสุขีอัตานังปรญหารันตุสเพปฉิมายาติสายาเทวาเวลาพยาปชานิคสุขีอัตานังปริหารันตุสเพลตระยติสายาเทวาเวลา ปัาคาสุขีอัตตานังปิหาปันหาสัพเาปัญหาปาัญาปาปาเทวาปาปัาปัจานัญาสัญหาัาปังปัญหาัหาปัญตปัาาปัาปาทาาเัญาปัาปัญหาปัญาปาัาังปัิหาปันหสัหาปัญหิปัาปาปาปายาปาเัญาพัาปัญหาปัญาปาัญาปัญหาปัญหาปัน สัพเพอุตารายาอนุริสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตสัพเพทกินายาอนุติสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันโตสัพเพเหติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันโตสัพเพอปาลิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันโต สัพเพปรติมายาติสายมโนสาเวลาพยาปชะนิคาสุขียอตานังปัญหารันตุสัพเพปัจจิมาญติสายามโนสาเวลาพยาปัจชานิคาสุขียตานังปรญหารันตุสัพเพอุตรายาติสายมโนสาเวลาพยาปัจชานิคาสุขียตานังปรญหารันตุสัเพตกินายาติสายามโนสาเวลาพยาปจชานิคาสุขียอตานังปริหารันตุ สพเวรติมาอนุเด hey, ิสายามดิสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตนำกนิฮะดัตุตัวสภปัจฉิมาญานุดิสายามดิสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตนำกนิฮะดั่งตัเพอุตระยนุเดิสายามดิสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตนำกนิฮะดัตุตัวสภตะกินายานุดิสายามดิสาเวลาพยาปชานิคสุขีอตตนำกนิฮะดันต สัพเพหิติมายาติสายามโนสาเวลาภยปรชาเนคสุขีตนานำกปริหารันตัวสัพเพอปาิมายาติสายามโนสาเวลาอภยปรชานนคสุขีตนานำกปริหารันตัว สัพเพปัตติมายาทิสซายาเวนิปฏิกาเวลาภยปชานิฆาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจจิมายาทิสายาเวนิปฏิกาเวลาภยปชานิฆาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสซายเวนิปฏิกาเวลาภยปจชานิฆาสุขียตานังปริหารันตุ สเพทากิณายติสายเวนิป an ันิกาเวลาพียรปชานิคาสุขีอัตานังปัิหารันตัวสภะปฏิมายาอนุทิสายวเวนิปันิกาเวลาเพียรปชานิคาสุขีอัตานังปัิหารันตัวสภะปฏิมายาสเพปฏิมายาอนุทิสายาเวนิปันิกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปัิหารันตัวสภอุตรายาอนุทิสายา วินิปาิกาเวลาพยายาปัญชานิกาสุขียตานังปัญหารันตุสัพเพทักขินายาอนุริสายวินิปาิกาเวลาพยาปัจชานิกาสุขียตานังปัญหารันตุสัพเพหิติมายาธิสายวินิปัจิกาเวลาพยายาปัญชานิกาสุขียตานังปัญหารันตุสัพเพอุปริมายาธิซายวินิปาิกาเวลาพยาปัจชานิกาสุขียัตานังปัญหารันตุติมหิทาสหการิหิทิสาพระนามตตาเทโตมุติ สัพเพสร้างสัตตานางปีระนางวัชตวะอภีระนาญาอุปค่าตังวัชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชตวาอสันตาเปนปริยธานางวัเชตวาอภาริยาธานนาวิเหสังวัเชะตาวะวิเหสายาสัพเพสัตตะเวริโนหุนตุมาเวริโนสุขิโนหุนตุมาทุกิโนสุขิตตตาหุนตุมาทุกิตตตาติเมหิ အတ္တဟကာရေဟိသပ ्हे သတ္တမေတ္တายသေမေတ္တာတံ